สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับบ้านเดี่ยวราคาถูกนะคะ เพียง 520,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ อยู่ที่ ตำบลส้มป่อย จังหวัดชัยภูมินะคะอำเภอจัตุรัสค่ะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ 97 ตารางวา พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ ห่างจากถนนทางหลวงนะคะ 15 เมตรค่ะทุกท่านถนนทางหลวงหมายเลข 2170 หนองบัวระเหว จังหวัดจัตุรัสนะคะ ห่างจากโรงพยาบาล 2.4 กิโลเมตรค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ด้านหน้าบ้านติดถนนคอนกรีต 6 เมตรนะคะ 2 ด้านเลยนะคะ ก็เรียกกันได้ว่าเป็นหลังริมเลยนะคะทุกท่าน ตัวบ้านสวยน่าอยู่ค่ะ เป็นบ้านปูน 1 ชั้นยกสูงนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ อารมณ์แบบสไตล์รีสอร์ทเลยนะคะ สภาพแวดล้อมร่มรื่นค่ะทุกท่านอยู่ในสถานะพร้อมโอนนะคะ บ้านหลังนี้ เดินทางสะดวกสบายค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เหมาะแก่การอยู่อาศัย เหมาะแก่การพักผ่อน ท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาบ้านอยู่ในจังหวัดชัยภูมินะคะอำเภอจัตุรัส แนะนำให้เข้าไปรับชมพื้นที่จริงก่อนนะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชมแปลงจริง ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปได้เลยนะคะ JK โนแนะนำเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ